안녕 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้าของเราไปที่ธนาคารนะทุกคน วันนี้คือน้องเขากดรหัสผิดนะคะ ก็วันนี้จะไปแก้ที่ธนาคารนะคะ ตอนนี้มาถึงที่แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาโทรหาเขาแล้วก็รับไปที่เทโซจ้ะ
안녕하세요. นี่เรามาลักผักนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูนะ อ๋อ ต้นเนี้ยเหรอ
ไม้ผักหนาม
อ๋อ
เอาไปลวก ลวกน้ำก่อนนะ
ลวกก่อนใช่ไหม
ครับ
นี่มีคนรับรองให้กินได้นะ ถ้าเกิดตายขึ้นมาก็คือเนี่ยแหละนะ มามีคนช่วยเก็บ โอ๊ยโอ๊ย น่ากินมาก เก็บข้างทางนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่ที่ชินชัน เฮ้ย ชนิดเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย พี่เก็บผิดไหม ถูกใช่ไหม อุ๊ย ฝั่งนี้แบบใหญ่มาก เอาไปแอบได้อยู่ป่ะ น่ากิน โอ้โห จ้ะ เนี่ยมีคนกินใบนี้ด้วยนะ ตอนนี้คือเป็นช่วงฤดูกินใบมงใบไม้นะทุกคน เย้เดี๋ยวร่วง มาเก็บข้างทาง ได้เยอะ เสร็จจากธนาคารแล้วนะคะ กำลังกลับบ้านนะคะ วันนี้นะ เก็บวันนี้มา เดี๋ยวจะลองจิ้มกินนะ ดูทุกคน ลูกค้าน่ารักมาก แกเก็บให้นะ แล้ววันนี้ก็คือจะทำอะไรรู้ไหมเอ่ย นี่จ้ะ จะทำลาบดอยนะคะ กินแบบฟินๆจ้า ของเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้มเลยนะคะ เนี่ยแซ่บมาก กินด้วยกันจ้ะ